เคยดูหนังแฟนตาซีหรือเรื่องแนวผจญภัยกันไหมครับ ที่ตัวเอกต้องออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ฝ่ากับดัก ฝ่าปริศนา ฝ่าความตาย เพื่อค้นหาสิ่งล้ำค่าอะไรบางอย่าง แต่เรื่องแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ในหนังหรอกนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เคยมีคนทำแบบนี้เหมือนกัน แต่เขามาในรูปแบบของตำนานที่บอกว่า ผู้ใดก็ตามที่ได้ครอบครองมัน จะไม่มีวันเจ็บป่วย ไม่มีวันตาย กลายเป็นผู้อมตะ กลายเป็นผู้ที่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า เราไม่ต้องเกริ่นอะไรกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Holy Grail The Cup of Immortality from a Tale of Kings and Gods จอกศักดิ์สิทธิ์เป็นภาชนะที่มีบทบาทสำคัญในวรรณกรรมเกี่ยวกับกษัตริย์อาเธอร์ครับ ที่ตำนานหลายเรื่องบรรยายว่ามันอาจเป็นถ้วย ชาม หรือแม้กระทั่งศิลา ซึ่งมีพลังเหนือธรรมชาติ สามารถบันดาลความสุข ความเยาว์วัยอันเป็นนิรันดร์ หรือแม้กระทั่งชีวิตอมตะ มันก็สามารถมอบให้แก่ผู้ครอบครองได้ การกล่าวถึงจอกวิเศษนี้ แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็ตาม มันได้ปรากฏครั้งแรกในนิยายวีรคติอัศวินเรื่อง เพอร์ซิวาล เลอกงดูกราน หรือชื่อไทย เพอร์ซิวาล ตำนานแห่งจอก ซึ่งเป็นผลงานที่เขียนยังไม่เสร็จของเครเตียง เดอทรัว กวีและนักเขียนชาวฝรั่งเศส ประมาณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ในเรื่องนี้จอกถูกกล่าวถึงว่าเป็นถาดสำหรับเสิร์ฟอาหารในงานเลี้ยง ซึ่งไม่ได้เป็นของศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดเลย แต่ผลงานของเครเตียงนี้มันได้จุดประกายให้เกิดการเล่าต่อ แปลความและตีความกันอย่างกว้างขวางในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสาม จนเกิดหนึ่งในผลงานสำคัญในช่วงเวลานั้นของวอลฟรัม ฟอนเอสเซนบัค อัศวินและนักกวีชาวเยอรมัน ซึ่งตีความว่าจอกแท้จริงแล้วก็คือศิลาแห่งพลังลึกลับ จากการตีความนี้ครับ ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสอง เช่นกัน โรเบิร์ตเดอโบลอน กวีชาวฝรั่งเศสได้เขียนผลงานชื่อ โยเซฟ ดาลีมาตี โดยกล่าวว่าจอกนี้คือภาชนะที่พระเยซูทรงใช้ในการเสวยพระกยาหารมื้อสุดท้าย และต่อมาโยเซฟก็ได้ใช้ภาชนะนี้รองรับพระโลหิตของพระเยซู ในขณะที่ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน แล้วด้วยเรื่องราวที่ผ่านนักกวีผู้มากฝีมือมาแล้วหลายท่าน จากที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องแต่ง มันก็ได้กระจายไปทั่วยุโรปครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของจอกศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มผสมผสานเข้ากับตำนานเรื่องถ้วยศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นภาชนะในพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู ทำให้จากสิ่งที่เป็นเพียงแค่เรื่องแต่ง ก็เกิดเป็นตำนาน ที่ทำให้เชื่อว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง และรอคอยใครบางคนให้ไปค้นพบมัน ซึ่งนักวิชาการจำนวนมากก็สันนิษฐานนะครับว่า เครเตียงอาจจะไม่ใช่ผู้คิดค้นแนวคิดเรื่องจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นคนแรกหรอก เพราะว่าโครงเรื่องดูมีองค์ประกอบที่มาจากตำนานเรื่องหม้อกายสิทธิ์ในตำนานของชาวเคล ที่ผูกรวมเข้ากับตำนานในศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับพิธีมหาสนิท ซึ่งมักพบในแหล่งข้อมูลของคริสตจักรตะวันออกเท่านั้น Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในวัตถุลึกลับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในตำนานยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวรรณกรรมของกษัตริย์อาเธอร์และอัศวินโต๊ะกลมต้นกำเนิดของแนวคิดเกี่ยวกับ Holy Grail มีความซับซ้อนและเกี่ยวพันกับทั้งศาสนาวัฒนธรรมและตำนานพื้นบ้านที่หลากหลายทั่วทวีปยุโรปซึ่งแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ได้มีการตีความและขยายความแตกต่างกันออกไป แม้แนวคิดของจอกวิเศษนี้อาจมีรากลึกย้อนไปถึงยุคโบราณแต่จอกเริ่มปรากฏเด่นชัดเป็นครั้งแรกในวรรณกรรมยุคกลางครับผ่านบทกวีของเครเตียงนี่แหละที่เรื่องราวกล่าวถึงภารกิจของอัศวินเพอร์ซิวาลในการตามหาจอกซึ่งถูกเก็บรักษาเอาไว้ในปราสาทลึกลับ ทว่า ในเรื่องราวต้นฉบับจอกไม่ได้ถูกอธิบายอย่างชัดเจนครับว่าเป็นจอกหรือถ้วยศักดิ์สิทธิ์กันแน่แต่อธิบายไว้เพียงคร่าวๆว่ามันเป็นวัตถุลี้ลับที่มีพลังเหนือธรรมชาติจนเกิดเป็นความเชื่อของจอกวิเศษที่มีพลังอำนาจลึกลับที่จะมอบบางอย่างให้กับผู้ที่ถือครอง และ Holy Grail ก็กลายเป็นหัวใจสำคัญในตำนานของอัศวินโต๊ะกลมครับโดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอัศวินผู้บริสุทธิ์อย่างเช่นกาลาฮัดบุตรของเซอร์แลนสล็อตผู้ซึ่งได้รับเลือกให้ค้นพบจอกและได้เห็นพระเจ้าอย่างแท้จริงเรื่องราวนี้ก็สะท้อนถึงแนวคิดของการแสวงหาความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณและการเดินทางภายในจิตใจเพื่อเข้าถึงความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของเหล่าอัศวิน แล้วแน่นอนว่าต้นกำเนิดของจอกนี้อาจย้อนไปถึงตำนานพื้นบ้านของยุโรปในยุคก่อนคริสตศาสนาด้วยนะครับโดยเฉพาะตำนานของชนเผ่าเซลติกที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับหม้อวิเศษของเทพเจ้าซึ่งสามารถมอบความอุดมสมบูรณ์ฟื้นคืนชีวิตและรักษาความเยาว์วัยได้ด้วยคุณสมบัติที่คล้ายกันมากกับจอกศักดิ์สิทธิ์ในยุคกลางเราจึงเชื่อกันได้ครับว่าความเชื่อนี้อาจถูกผสมผสานเข้ากับคติความเชื่อของคริสต์และกลายเป็นตำนานของจอกศักดิ์สิทธิ์ในเวลาต่อมา จากที่ฟังมาจนถึงตอนนี้คงรู้แล้วนะครับว่าเรื่องของ Holy Grail จะไปผูกติดอยู่กับเรื่องของอัศวินโต๊ะกลมซะส่วนใหญ่เลยงั้นเรามารู้จักพวกเขากันสักนิดกันดีกว่าครับอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยคือกลุ่มอัศวินผู้กล้าหาญที่อยู่ภายใต้การนำของกษัตริย์อาเธอร์ผู้เป็นศูนย์กลางของตำนานอาเธอร์หนึ่งในชุดเรื่องที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวรรณกรรมยุโรปยุคกลางพวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมความกล้าหาญความซื่อสัตย์และเกียรติยศที่อัศวินพึงมีและด้วยการที่โต๊ะกลมที่พวกเขานั่งประชุมร่วมกันนั้นไม่มีหัวโต๊ะหรือลำดับตำแหน่งมันก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเสมอภาคในหมู่อัศวินทุกคนครับที่ไม่มีใครอยู่เหนือใครและทั้งหมดเป็นผู้ที่มีคุณธรรมเท่าเทียมกันทำให้พวกเขาเป็นกลุ่มอัศวินที่น่าเคารพและน่ายกย่องที่สุด โดยอัศวินโต๊ะกลมแต่ละคนจะมีเรื่องราวและบุคลิกที่เฉพาะตัวมากครับบางคนมีบทบาทสำคัญในภารกิจตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและการไถ่บาปเช่นเซอร์การาฮัตผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความบริสุทธิ์และไร้บาปจนเป็นคนเดียวครับที่ได้เห็น Holy Grail อย่างแท้จริง หรือจะเซอร์เพอร์ซิวัลที่เป็นหนึ่งในผู้ตามหาจอกอย่างไม่ย่อท้อ หรือจะเซอร์แลนสล็อตอัศวินที่มีความกล้าหาญสูงสุดแต่มีจิตใจที่ขุ่นมัวเพราะดันไป เอ็น ที อาร์ ราชินีกรีนิเวีย ภรรยาของกษัตริย์อาเธอร์ แล้วกลุ่มอัศวินนี้ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องราวผจญภัยเท่านั้นครับที่โดดเด่นแต่ยังเป็นแก่นของแนวคิดอุดมคติของอัศวินซึ่งประกอบด้วยความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ความเสียสละเพื่อผู้อื่นการปกป้องผู้บริสุทธิ์และการรักษาคำสัตย์สาบานแล้วอัศวินเหล่านี้ก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องต่อสู้กับปีศาจมังกรพ่อมดและศัตรูที่ทั้งมาจากโลกลี้ลับและในจิตใจของตนเอง ซึ่งจำนวนของอัศวินโต๊ะกลมจะมีความแตกต่างกันออกไปตามแต่ละเวอร์ชันของตำนานครับโดยบางเรื่องราวกล่าวว่าพวกเขามีสิบสองคนบางก็ว่ายี่สิบสี่หรือที่มากที่สุดเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนกันเลยครับแต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนเลยก็คือการที่พวกเขาทั้งหมดร่วมอุดมการณ์เดียวกันเพื่อปกป้องอาณาจักรคาเมลอตและรักษาความยุติธรรมไว้ในโลกที่เต็มไปด้วยความโกลาหลและความมืดมนอัศวินโต๊ะกลมจึงไม่ใช่เพียงนักรบแต่เป็นตัวแทนของอุดมคติอันสูงส่งที่มนุษย์ใฝ่ฝันถึงตลอดหลายศตวรรษกันเลย และในตำนานอัศวินโต๊ะกลมจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวกับกษัตริย์อาเธอร์และอัศวินโต๊ะกลมเลยครับอย่างที่เกริ่นๆไปตำนานเกี่ยวกับจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างศาสนาและวีรกรรมของอัศวินโดยมีการตีความในเรื่องราวที่หลากหลายมากมายในแต่ละยุคแต่ทั้งหมดก็มีแนวทางร่วมกันครับว่า Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่มีพลังอันศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและมันก็มีความสัมพันธ์กับความบริสุทธิ์การบรรลุความยิ่งใหญ่และการฟื้นฟูของมนุษย์ ตามตำนานที่ได้รับการถ่ายทอดมาหลายๆแหล่งเชื่อว่า Holy Grail คือจอกที่พระเยซูคริสต์ใช้ในงานเลี้ยงครั้งสุดท้ายหรือ The Last Supper และมีบทบาทในการเก็บพระโลหิตของพระเยซูที่ไหลออกมาเมื่อพระองค์ถูกตรึงกางเขน การบรรจุโลหิตในจอกนี้ทำให้ Holy Grail กลายเป็นสัญลักษณ์ของการไถ่บาปและการบรรลุความรอดโดยการตามหามันได้กลายเป็นภารกิจสำคัญสำหรับอัศวินโต๊ะกลมผู้ที่แสวงหาความบรรลุและความยุติธรรมที่ถูกต้องตามคติของพวกเขา ในบางตำนานกล่าวว่า Holy Grail คือสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นนิรันดร์ครับโดยผู้ที่สามารถหามันได้จะได้รับพรจากพระเจ้าและบางคนก็เชื่อว่ามันเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้แก่โลกเพื่อเป็นการบำบัดโลกและบรรเทาความทุกข์ยากให้แก่มวลมนุษย์ ตามตำนานอัศวินโต๊ะกลมแล้วเรื่องราวของการค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นมันเริ่มขึ้นเมื่อกษัตริย์อาเธอร์ได้เห็นจอกศักดิ์สิทธิ์ในพระราชวังของตนในขณะที่เขากำลังร่วมงานเลี้ยงและเห็นแสงสว่างเรืองรองจากจอกใบหนึ่งภาพนี้กระตุ้นให้เขาตัดสินใจที่จะออกค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์ครับและเชื่อว่าผู้ที่สามารถนำมันกลับมาได้จะสามารถฟื้นฟูความรุ่งเรืองให้แก่แผ่นดินคาเมลอตของตนได้ แล้วในการค้นหาอัศวินหลายคนจากโต๊ะกลมได้ออกเดินทางไปตามเส้นทางต่างๆเพื่อค้นหาจอกนี้ครับแต่การหาจอกศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนอกจากการต่อสู้กับอุปสรรคและศัตรูที่พบเจอแล้วการเข้าถึงจอกศักดิ์สิทธิ์ยังเกี่ยวข้องกับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหัวใจและจิตวิญญาณของผู้ที่ตามหาด้วยซึ่งว่ากันว่าจอกศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏตัวต่อหน้าผู้ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้เท่านั้น และหนึ่งในอัศวินที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในตำนานนี้คือเพอร์ซิวาลอัศวินผู้ที่มีความบริสุทธิ์และกล้าหาญในบางเวอร์ชันของตำนานนี้เพอร์ซิวาลเป็นผู้ที่สามารถค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ได้นำมันกลับมาแต่การที่ได้พบเห็นจอกก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของการพิสูจน์ความซื่อสัตย์และความศรัทธาในพระเจ้าที่เขามีแล้ว ซึ่งการที่เพอร์ซิวาลล้มเหลวในการขอพรจาก Holy Grail หลังจากที่เขาเห็นมานั้นถือเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อบทเรียนที่สำคัญในตำนานนี้ครับนั่นคือการเรียนรู้ที่จะสงบเสงี่ยมและเชื่อมต่อกับความศักดิ์สิทธิ์ด้วยความบริสุทธิ์จากภายในจิตใจของตนเองถ้าให้พูดง่ายๆก็คือการบรรลุธรรมในจิตใจของตนเองนั่นแหละครับ แม้จอกศักดิ์สิทธิ์จะเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะจอกที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์และตำนานกษัตริย์อาเธอร์แต่แท้จริงแล้วจอกใบนี้มีรากฐานที่ซับซ้อนและหลากหลายพอสมควรครับมันครอบคลุมทั้งศาสนาโบราณคดีและวัฒนธรรมยุโรปในยุคกลางต้นกำเนิดของมันจึงไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนครับเพราะจอกศักดิ์สิทธิ์เป็นวัตถุที่ถูกตีความและเล่าขานใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ซึ่งแนวคิดเกี่ยวกับจอกศักดิ์สิทธิ์มันสามารถสืบย้อนไปได้ไกลถึงตำนานของชาวเซลติกซึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหม้อวิเศษวัตถุลึกลับที่มอบความอุดมสมบูรณ์การรักษาโรคและการให้ชีวิตอมตะเช่นในตำนานของหม้อแห่งเทพดักดาซึ่งมันสามารถเลี้ยงอาหารผู้คนได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดหม้อใบนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังชีวิตและอาจเป็นรากฐานของแนวคิด Holy Grail ที่ภายหลังได้ถูกผนวกเข้ากับบริบทของศาสนาคริสต์ คือต้องพูดกันแบบนี้ครับเมื่อศาสนาคริสต์เริ่มแพร่เข้าสู่ยุโรปแล้วตำนานพื้นถิ่นเหล่านี้ก็ถูกกลืนรวมและตีความใหม่ทันทีกลายเป็นเรื่องราวของจอกที่ใช้ในอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูซึ่งต่อมาก็ได้ถูกใช้รองรับพระโลหิตของพระองค์หลังจากตรึงกางเขน ตามตำนานในยุคกลางโยเซฟดาลิมาตีเป็นผู้เก็บรักษาจอกใบนี้และนำมันไปซ่อนณเกาะบริเตน ซึ่งแนวคิดนี้เริ่มปรากฏอย่างเป็นรูปธรรมในวรรณกรรมยุคกลางโดยเฉพาะในผลงานของเครเตียงเดอทรัวนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่สิบสองผู้เขียนเรื่องที่กล่าวถึงจอกอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก แม้ในงานนี้จอกจะยังไม่เชื่อมโยงโดยตรงกับศาสนาคริสต์แต่เขาก็ได้วางรากฐานของมันในฐานะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเหนือธรรมชาติ จนในศตวรรษที่ สิบสาม โรเบิร์ตเดอโบลอน ได้ต่อยอดแนวคิดนี้ให้เชื่อมโยงกับคริสตศาสนาอย่างแน่นแฟ้ง โดยในงานของโยเซฟ เขาระบุว่า Holy Grail คือจอกที่รองรับพระโลหิตของพระเยซู และโยเซฟคือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เก็บรักษาจอกใบนี้ แล้วตำนานนี้ก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวเกี่ยวกับอัศวินโต๊ะกลมครับ โดยเฉพาะเรื่องของเซอร์กาลาฮัดอัศวินผู้บริสุทธิ์ที่สามารถค้นพบจอกได้ เพราะความไร้มลทินและการมีศรัทธาอันมั่นคง ทำให้จอกศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการแสวงหาความบริสุทธิ์และความรอดทางจิตวิญญาณ แล้วในตำนานของจอกศักดิ์สิทธิ์มันยังถูกเชื่อมโยงกับกลุ่มอัศวินเทมพลาด้วยครับ ซึ่งเป็นนักรบคริสเตียนผู้มีอิทธิพลที่สุดในยุคกลางด้วย โดยมันมีทฤษฎีที่เชื่อกันว่าเทมพลาอาจได้ค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์ระหว่างการทำสงครามครูเสด และนำมันกลับมายังยุโรปโดยเก็บซ่อนเอาไว้เป็นความลับ แล้วหลังจากการล่มสลายของกลุ่มในศตวรรษที่ สิบสี่ ความเชื่อในเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับจอกศักดิ์สิทธิ์ก็ขยายตัวมากยิ่งขึ้น จนทำให้เรื่องราวของจอกศักดิ์สิทธิ์โด่งดังไปทั่วทั้งทวีป ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าจอกศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่ แต่เรื่องราวของมันยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งการแสวงหาความจริง ปัญญา และความรอดทางจิตวิญญาณ ซึ่งดึงดูดผู้คนมาจากหลากหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นนักประวัติศาสตร์ นักศาสนา และผู้ที่หลงใหลในเรื่องลี้ลับตลอดมาในช่วงหลายศตวรรษ จบไปอีกเรื่องนะครับกับจอกศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่า คุณเชื่อเรื่องจอกศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ แล้วขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดี